สวัสดีค่ะ วันนี้ MamLada จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนะคะ ซอยก่อนถึงรามคำแหง 157 นิดเดียวค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วนะคะ ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมีลูกชิ้นด้วย แล้วก็มีอาหารอย่างอื่นให้สั่งด้วยค่ะ MamLada ไปถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เวลาประมาณ 11 โมงนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาพักเที่ยง คนก็เริ่มทยอยกันมานะคะ แล้วก็MamLada ไม่ทานเนื้อก็เลือกสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมาทานกับหมูสะเต๊ะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนี่นะคะ มีชื่อเสียงมากนะคะ แล้วก็ ร้านแรกนะคะที่เป็นต้นตำรับเนี่ยน่าจะอยู่ที่แถวฝั่งธนนะคะ แต่ว่า สมัยนี้นะคะก็มีสาขาเปิดอยู่ หลายสาขา ดูสะอาดแล้วก็ใส่เครื่องแน่นๆเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยน่าจะอยู่ที่ พริกน้ำส้มนี่นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มีรสเผ็ดแซ่บแล้วก็มีความเปรี้ยวค่ะ ถ้าชอบเผ็ดแซ่บนะคะก็ใส่เยอะๆ หมูตุ๋นนะคะ ตุ๋นมาเปื่อยนุ่ม เนื้อไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ สำหรับเนื้อตุ๋นนะคะก็นุ่มโอเคใช้ได้เลย อิ่มอร่อยแบบแซ่บๆเผื่อทุกคนเลยค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแซ่บแล้วนะคะMamLada ได้สั่งหมูสเต๊ะมาด้วยนะคะ จานนี้ 10 ไม้นะคะ เป็นจานเล็กนะคะ ไม้ละ 6 บาทนะคะ 10 ไม้ก็ 60 บาท นะคะ เนื้อหมูล้วนเลยนะคะ แทบจะหามันไม่เจอเลยค่ะ ขับรถผ่านแถวถนนรามคำแหงก็แวะไปชิมกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง